จอมตะกละหวนคืน บทที่ สี่ วันที่ สิบหก มีนาคม เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที สิ่งแรกที่ซอนได้เห็นนั่นก็คือแสงไฟที่ตกกระทบลงมา เมื่อเขาได้เพ่งมองไปจากสายตาที่พร่ามัวอยู่สองสามครั้ง ในที่สุดแล้วเขาก็มองเห็นหลอดไฟที่ถูกเปิดทิ้งเอาไว้ก่อนที่จะหลับไป ซอนนั้นอ้าปากค้างและทั่วทั้งร่างของเขาก็เต็มไปด้วยความหนาวเหน็บ เขาสังเกตเห็นและพบว่าตัวเองกำลังเปียกโชกไปด้วยเหงื่อ อะไรกัน เขาได้เช็ดเหงื่อที่หน้าผากออกไป แต่ว่าตัวซอนนั้นก็ไม่อาจจะหยุดยั้งร่างกายที่สั่นเทาของตัวเองได้อยู่ดี ความคิดตอนนี้ไม่ได้มึนงง แต่ว่ามันชัดเจนมาก ยังไงก็ตาม ซอนไม่อาจจะสูดหายใจ หลังจากที่มีอารมณ์รุนแรงเข้ามาปะทุในร่าง เขาฝืนยกร่างตัวเองขึ้นไปพิงกับกำแพง ในตอนนี้ก็ได้มีเสียงถอนหายใจเล็ดลอดออกมาจากปาก เอ้ย ซอนได้หลับตาลงอีกครั้ง ความฝัน เขาได้ฝันถึงหนึ่งเรื่อง ไม่สิ มันนั้นต่างไปจากฝันตามปกติที่เขาเคยเจอมามาก เขารู้สึกเหมือนกับว่าตัวตนของเขาเองเคยประสบกับทุกๆอย่างในความฝันนั่นมาก่อน เขากระทั่งรู้สึกได้ถึงอารมณ์ทุกๆประเภทจากความฝันนั้นอีกด้วย พูดกันดูแล้ว นี่มันไร้เหตุผล ความฝันนี้มันต่างไปจากชีวิตประจำวันที่เขาเคยเห็นและเคยพบเจอมามาก ฉากในความฝันนั้นมันต่างไปจากโลกสมัยใหม่ และเขาเองก็ยังได้ต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตที่ชัดเจนแล้วว่าไม่ใช่มนุษย์อีกด้วย บางทีที่นั่นอาจจะเป็นฝันที่ไร้สาระก็เป็นได้ แต่ว่าทำไมกันล่ะ ฉากสุดท้ายได้เข้ามาในหัวของเขา ชายที่กำลังจะตาย คนคนนั้นเต็มไปด้วยความเสียใจ ความเสียใจ ความรู้สึกผิด ความอัดอั้นตันใจ และเสียงถอนหายใจยาว แม้กระทั่งว่าฝันจบลงไปแล้ว แต่ว่าอารมณ์เหล่านั้นมันยังคงคุกรุ่นอยู่ในตัวของซอน และส่งเสียงต่อหัวใจของตน ซอนได้ลืมตาตื่นขึ้นมาหลังจากดิ้นรนอยู่สักพักและมองออกไปรอบๆห้องอย่างช้าๆ ผ้าห่มได้กองอยู่ที่มุมหนึ่ง เสื้อของซอนถูกวางอยู่บนถ้วยบะหมี่สำเร็จรูป ขวดโซจูได้กลิ้งไปกับพื้นที่สกปรก และซองบุหรี่ก็ได้ถูกวางอยู่ในจุดๆเดิม เป็นเพราะอะไรบางอย่าง ภาพนี้มันช่างดูเกินจริง หลังจากอาการปวดหัวได้จางหายไป เขาก็ลุกขึ้นเดินโซซัดโซเซไปที่ห้องน้ำ และเมื่อเขาราดน้ำเย็นๆลงมาบนหัว สติก็ยิ่งแจ่มชัดขึ้น เมื่อเขากลั้นหายใจเอาไว้ต่อไปไม่ไหว เขาก็เงยหน้าขึ้นมาจากน้ำ ใบหน้าของตัวเองที่สะท้อนจากห้องกระจกนั่นดูไม่คุ้นเคยกับเขาเอามากๆ ดวงตาตอนนี้ตอบ ผิวหนังซีดเหมือนกันกับคนป่วย นี่คือฉันกันเหรอ เขาได้แตะใบหน้าตัวเองอย่างช้าๆ ใบหน้าเก่าของเขาที่ไม่เคยถูกเจอมาก่อน ตอนนี้มันถูกแทนที่ด้วยใบหน้าของคนเสพติดการพนันและสุรา ซอนรู้สึกเหมือนเขากำลังมองไปที่คนที่ตายไปแล้ว ซอนเดินออกมาจากห้องน้ำโดยไม่เช็ดน้ำออกจากคาง เขาได้หยิบเสื้อแจ็คเก็ตขึ้นมาด้วยความโกรธและผลักประตูหน้าออกไป ตอนนี้ซอนเจ็บท้อง และรู้สึกเหมือนกับว่าถ้าหากว่าไม่หาอะไรกระแทกลงไป เขาจะทนต่อไปอีกไม่ไหวแล้ว เขาได้ไปยืนอยู่ตรงที่ร้านสะดวกซื้อ แต่ว่าก็ไม่มีอะไรเลยที่เขานั้นสนใจมัน แทนที่จะบอกว่าเขาออกมาจากห้องเพื่อหาอาหาร ควรจะบอกว่าเขาออกมาเป็นเพราะรู้สึกว่าอยู่ที่นั่นต่อไปไม่ได้มากกว่า ในท้ายที่สุดแล้ว เขาก็ได้หยิบเบียร์ขึ้นมาหนึ่งกระป๋อง ซอนได้เริ่ม ซอนได้เริ่มต้นเดินทางไปอย่างไร้จุดหมาย จนในที่สุดเขาก็ได้มาถึงจุดจุดหนึ่งที่อยู่ข้างใต้สะพานแทชอน มันเป็นที่ที่เขาจะมาอยู่ในตอนที่เสียเงินไปจนหมดสิ้นกับคาสิโน ซอนได้เปิดกระป๋องและกระดกเบียร์ลง ท้องเขาตอนนี้ดูเหมือนกับมันจะกรีดร้องออกมา แต่ซอนก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่นัก เมื่อเขาได้นั่งลงไปเงียบๆ อารมณ์ที่เขาพยายามไม่สนใจ มันได้กลับมาเหมือนกับคลื่นที่ไหลหลาก ฉันจะลงเอยแบบนั้นได้ยังไงกันนะ ซอนได้มองลงไปที่น้ำใต้สะพานแทชอน ในตอนที่เขาอยู่ชั้นประถม เขาก็รู้ตัวว่าตนนั้นต่างไปจากคนอื่น เขามีความสามารถเนตรสีเขียว และคิดกับตัวเองว่าเขาคือผู้ถูกเลือก เขานั้นได้ตื่นเต้นไปกับตัวเองด้วยความคิดที่ว่าจะมีเรื่องพิเศษเกิดขึ้นกับเขาในสักวันหนึ่ง เมื่อลองย้อนคิดกลับไปดูแล้ว เรื่องในวัยเด็กของเขามีแต่ทำให้ต้องอับอาย จนกระทั่งโตขึ้นเขาจึงได้เรียนรู้ว่าการแตกต่างไปจากคนอื่นไม่ใช่เรื่องที่ดี และรู้จักซ่อนความแตกต่างเอาไว้ ตลอด ยี่สิบหก ปีในชีวิต เขาได้รู้ถึงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับความสามารถพิเศษนี้ของเขาเพียงแค่สี่อย่างเท่านั้นเอง ถ้าหากเขาเพ่งความสนใจไปยังสิ่งมีชีวิตหรือวัตถุจะมีสีเขียวขึ้น มีอยู่บ้างที่จะต้อง มีอยู่บ้างที่ต่อให้ตัวเขานั้นเพ่งมองยังไง มันก็ไม่มีสีใดออกมา ถ้าหากว่าเขาเอาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตสีเขียว มันก็จะไม่มีอะไรพิเศษเกิดขึ้น แต่ว่าถ้าหากเขาเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ไม่มีสีเขียวแล้วล่ะก็ มันอาจจะมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซอนได้ให้ความสำคัญกับคำว่ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในทางกลับกัน มันหมายความว่าอาจจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น คาสิโนนั้นเป็นสถานที่ที่เขาได้เลือกเพื่อยืนยันถึงทฤษฎีข้อนี้ ในตอนแรก เขาเองก็คิดว่าคาสิโนคือสถานที่ไว้ใช้ทดสอบ ถึงแม้ว่าจะพนันแพ้ไปกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเขาก็เอาเงินไปด้วยเพียงครั้งละ หนึ่งแสน วอนเท่านั้น ถ้าหากเขาหมดตัว เขาจะจากมาโดยที่ไม่หันหลังกลับ ถึงเขาจะไม่มีความสุข แต่ว่าเงินจำนวนเท่านี้มันก็ไม่ได้ต่างไปจากเงินค่าขนมในวัยเด็กสักเท่าไหร่นัก ปัญหาคือวันที่เขาได้เงินวอนมาจริงๆ ครั้งหนึ่งเขาเคยพนันได้เป็นเงินห้าล้านวอนในเวลาเพียงแค่สองวัน เขาได้กินทุกอย่างที่อยากจะกิน ซื้อเสื้อผ้าที่อยากจะใส่ และคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุด แต่ถึงแบบนั้นก็ยังคงเหลือเงินฝากอยู่อีกมาก เมื่อเขาได้สัมผัสไปกับรสชาติของเงินแล้ว ชีวิตซอนก็ได้เริ่มเปลี่ยนแปลง จำนวนครั้งที่เขาได้เข้าไปยังคาสิโนเพิ่มสูงขึ้น และจำนวนเงินที่เขาเอาไปพนันด้วย มันก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน เขาได้ลืมการทดลองทั้งหมดของเขาไป และจดจ่ออยู่กับการได้รับเงิน ในขณะที่เขาได้ใช้วันเวลาหมกมุ่นไปกับอำนาจของเงิน จู่ๆความสามารถพิเศษของเขาก็ได้หายไป ในหัวของซอนได้ปวดทุกๆครั้งที่เขาใช้ความสามารถนี้ และยังเกิดอาการนอนไม่หลับเพิ่มเติมเข้ามาอีก เมื่อทุกๆอย่างแย่ลง สีเขียวที่สามารถมองเห็นได้ก็เริ่มจางลง หลังจากเวลาผ่านไปอย่างเหนื่อยล้า ในที่สุดเขาก็ได้สูญเสียความสามารถที่จะเห็นแสงเขียวได้ ต่อให้จะเพ่งมันเป็นชั่วโมงก็ตาม ถึงแม้ว่าความโลภจะทำให้เขาต้องเสียความสามารถไป แต่เขากลับหยุดการพนันไม่ได้ เขาที่เคยเจอแต่ชัยชนะในการพนัน ได้เชียร์เอาไว้ว่าเขาจะได้รับเงินกลับคืนมาถ้าหากชนะสักครั้งหนึ่ง เขาไม่เคยฟังเลย ไม่ว่าใครจะพยายามพูดกับเขามากสักแค่ไหนก็ตาม เขาหลงมัวเมาไปกับการพนัน ความรู้สึกยินดีที่ได้รับมาขณะที่ชนะนั้น มันพิเศษยิ่งกว่าสิ่งใดๆ นับจากนั้นชีวิตของซอนก็ดิ่งลงเหวอยู่เรื่อย และหลังจากนั้น ซอนได้กัดฟันแน่น ทำไมจู่ๆเขาถึงได้รู้สึกแบบนี้กันนะ ศักดิ์ศรีและการต่อต้านความประมาทได้ผวยพุ่งขึ้นมาจากจิตใจของซอนโดยไร้รากฐาน แต่เมื่อไหร่ที่เป็นแบบนี้ อารมณ์ที่ตัวเขารู้สึกจากความฝัน มันก็จะผวยพุ่งมาทับถม และทันใดนั้นเขาก็นึกไปถึงตอนที่ทำให้ยูซอนวาต้องร้องไห้ในตอนเช้า อารมณ์รุนแรงอีกหนึ่งได้พวยพุ่งออกมาจนทำให้เขาเวียนหัว นายมัน หน้าตัวเมีย เอ้ย แก้วเบียร์ได้หลุดออกจากมือตกลงมาที่พื้น ทำไมฉันถึงทำแบบนั้นลงไปนะ ชายหนุ่มได้แต่ยืนเอามือปิดใบหน้าเอาไว้ เขาใช้แรงทั้งหมดกดลงไปบนใบหน้าอย่างรุนแรง ทำไมฉันถึงได้ทำมันลงไป ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรแบบนั้นสักหน่อย บ้าเอ้ย เขารู้สึกเหมือนกับส่วนหนึ่งของหัวใจถูกฉีกถึง อารมณ์ที่รู้สึกจากความฝัน มันไม่ได้หายไป ยิ่งทำให้เขารู้สึกถึงความฝันมากขึ้น ความฝันตอนนี้มันชัดเจน ความรู้สึกเสียใจที่เสียดแทงเข้ามาในใจ และหางตาของซันก็เริ่มร้อนขึ้น ในตอนนี้เขารู้สึกเหมือนกับเข้าใจถึงความจริงแล้ว ถ้าหากไม่มีความสามารถ เขามันก็เป็นเพียงแค่ไอ้ตัวบัดซบไร้ค่า <laughs> ทันใดนั้นเขาหัวเราะออกมา ซอนได้หัวเราะออกมาเหมือนกับหัวใจแหลกสลายไปแล้ว แต่ในที่สุดเสียงหัวเราะก็เปลี่ยนเป็นร้องไห้ ฉัน ฉันขอโทษ เขารู้สึกเสียใจกับทุกๆอย่าง รู้สึกอึดอัดเหมือนกับกำลังถูกบีบคอ ฉันขอโทษ ซอนวา ชายหนุ่มได้ร้องออกมาเหมือนกันกับเด็กน้อย ถ้าต้องมีชีวิตแบบนี้ต่อไป ตายไปซะยังดีกว่า เขาได้ใช้ชีวิตเหมือนกับเศษสวะ สร้างปัญหาให้กับทุกคนที่อยู่รอบตัว เขานั้นไม่อยากคิดเลยว่าได้สร้างความน่าผิดหวังและความเจ็บปวดไปมากมายแค่ไหน อาจเป็นอย่างที่น้องสาวของเขาพูดก็เป็นได้ บางทีถ้าหากว่าเขาหายไปจากทุกๆคนซะ มันคงดีกว่า ซอนได้ลุกขึ้นมาอย่างช้าๆ แม่น้ำที่ไหลเอื่อยดูน่าหลงไหลยิ่งกว่าเดิม เขาได้เดินเข้าไปหามันราวกับติดอยู่ในภวังค์และมองลงไปยังแม่น้ำ หยดน้ำตาไหลรินออกจากสองแก้ม จนกระทั่งค้างตกไปกระทบกับน้ำ เขาก้าวไปถึงข้างหน้าทั้งที่ขาสั่นโดยจ้องนิ่งไปที่แม่น้ำ และจากนั้นนั่นเอง ทันใดนั้นแม่น้ำก็ได้เปลี่ยนสีไป จากจุดที่เขาได้ยืนหยุดนิ่ง จู่ๆก็ได้เกิดระลอกแสงสีเขียวกระจายออกไป แสงสีเขียวได้กระจายออกไปทั่วทุกทิศทุกทางเหมือนกับสีที่หยดลงไปในน้ำใสสะอาด ไม่ใช่แค่เพียงแม่น้ำเท่านั้น แต่ว่าเสาน้ำยันสะพาน โครงสร้างต่างๆเองก็เช่นกัน แสงสีเขียวได้เข้าปกคลุมไปทั่วทุกจุดที่เขายืน และในที่สุดก็ขยายไปไกลถึงท้องฟ้า ทั้งโลกตอนนี้ถูกย้อมด้วยแสงสีเขียวเหมือนกับในตอนที่เขายังเป็นเด็ก ซอนได้มองไปยังแสงสีเขียวที่ขยับไปมาเหมือนกับเริงระบำทั้งน้ำตา ใบหน้าซอนตอนนี้ได้เผยร่องรอยของความไม่อยากจะเชื่อออกมา นี่มัน หลังจากที่ยืนอยู่เหมือนกับถูกฟ้าผ่า สมาธิของซอนก็ได้แตกกระเจิงไป โลกได้เปลี่ยนกลับมาเป็นสีปกติทันที เมื่อได้ตั้งสมาธิอีกครั้ง โลกก็ได้กลับมาเป็นสีเขียวอีกครั้งหนึ่ง ความสามารถของเขา มันกลับมาแล้วเหรอ ความสามารถที่หายไปฮะมันกลับมาแล้วจริงๆ จู่ๆ มันก็กลับคืน แต่ว่าทำไมกันล่ะ ไม่ว่าเขาจะพยายามหนักสักแค่ไหนก็เอาพลังกลับคืนมาไม่ได้ ความรู้สึกหมดหวังในตอนนั้น เขาแทบจะอธิบายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้เลย แต่ว่าทำไมอยู่ๆมันถึงใช้งานได้อีกครั้งกันนะ ทันใดนั้นเองเขาก็นึกไปถึงความฝันเมื่อเช้าอีกครั้ง ตอนนี้พอมาคิดดูแล้วชายหนุ่มจากในฝันนั่นดูเหมือนกับจะใช้ความสามารถนี้ได้เช่นเดียวกัน ซอนได้นึกย้อนกลับไปถึงความฝันตั้งแต่ต้น แต่ว่าในไม่ช้าเขาก็ได้ตัดสินใจว่ามันไม่ได้เกี่ยวกัน ยิ่งคิดเกี่ยวกับเรื่องความฝันมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเหมือนกับเรื่องไร้สาระ บางทีอาจเป็นเพราะว่าจิตใต้สำนึกของซอนอยากที่จะฟื้นความสามารถกลับมา จึงทำให้ตัวเขาฝันแปลกๆไปเองก็ได้ นั่นมันดูเป็นเรื่องจริงและเชื่อถือได้ง่ายยิ่งกว่า แต่ว่าเดี๋ยวสิ แต่พอคิดกลับกันแล้วความฝันนั่นก็ไม่ได้เหมือนกับเรื่องจริงจนแปลกประหลาดหรอกหรือไง ไม่ใช่ว่าความฝันนั้นเริ่มจากชายคนหนึ่งที่นั่งดื่มเบียร์อยู่ที่แม่น้ำแทชอนและครวญครางเรื่องชีวิตของเขาหรือไง เหมือนกับที่เขาทำอยู่ในตอนนี้ ถ้าอย่างนั้นจากนั้นล่ะ เมื่อซอนกำลังสับสนอยู่กับการค้นพบเรื่องราวใหม่ เสียงที่กระทบกันของรองเท้าส้นสูงกับหินก็ได้ดังขึ้น จังหวะการก้าวเท้าได้ดังขึ้นและมันดึงความสนใจของซอนไป เขาได้หันหน้าออกไปมอง และตรงนั้นซอนก็ได้เห็นโลกที่ถูกย้อมด้วยสีเขียว ในจุดนั้นแสงสีเขียวอ่อนได้กำลังจางลงไป นั่นเป็นทางที่เป็นจุดกำเนิดของเสียงเท้านี้